สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับเทศกาลจีนกันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนหรือไหว้พระจันทร์ แต่รู้ไหมคะว่าเอ่อเบื้องหลังความสนุกที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือระบบวัฒนธรรมที่ซับซ้อนมาก แล้วก็ปรับตัวมาตลอด สามพันห้าร้อย ปีเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเทศกาลเหล่านี้มันเป็นมากกว่าแค่วันหยุด แต่มันคือภาพสะท้อนของทุกอย่างเลย ตั้งแต่วิถีเกษตร ความเชื่อเรื่องจักรวาล ไปจนถึงเอ่อเกมการเมืองเลยด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ เหมือนเป็นคู่มือการใช้ชีวิตของคนจีนโบราณเลยก็ว่าได้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันถูกควบคุมด้วยระบบปฏิบัติการที่เรียกว่าปฏิทินจันทรคติ
อ๋อ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่ปฏิทินธรรมดานะครับ แต่มันคือเครื่องมือที่คนโบราณใช้สื่อสารกับธรรมชาติกำหนดว่าเมื่อไหร่ควรเพาะปลูก เมื่อไหร่ควรเก็บเกี่ยว โดยมีหัวใจสำคัญคือสิ่งที่เรียกว่า ยี่สิบสี่ ปัก หรือเจียชี่
เจียชี่
ครับ ที่จะคอยบอกจุดเปลี่ยนของฤดูกาล เทศกาลสำคัญสำคัญส่วนใหญ่ ก็จะจัดขึ้นตามรอยต่อของปักพวกนี้แหละครับ
การคุยของเราวันนี้ก็มาจากข้อมูลที่รวบรวมไว้นะคะ ทั้งจากหลักฐานประวัติศาสตร์ แล้วก็คัมภีร์โบราณอย่างพิธีกรรมของโจ หรือบันทึกจริงฉูสุยสือจี้ เป้าหมายก็คืออยากจะพาไปสำรวจให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า เทศกาลที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันเปลี่ยนบทบาทตัวเองไปตามยุคสมัยได้ยังไง จากพิธีเซ่นไหว้ที่ดูน่าเกรงขาม กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติล้มล้างราชวงศ์ได้
ซึ่งเรื่องปฏิทินนี้สำคัญมากในทางการเมืองนะครับ
หรอคะ
เพราะมันผูกกับแนวคิดเรื่องอาณาแห่งสวรรค์หรือ Mandate of Heaven โดยตรงเลย จักรพรรดิในอดีตต้องประกาศปฏิทินให้แม่นยำที่สุด คือถ้าคำนวณพลาดจนกระทบการเกษตรของชาวบ้านเมื่อไหร่ นั่นอาจหมายถึงความชอบธรรมในการปกครองของราชวงศ์จะสั่นคลอนได้ทันที
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ เทศกาลจึงกลายเป็นเครื่องมือเชื่อมโยงนโยบายของรัฐ กับปากท้องของประชาชนไปโดยปริยาย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า เริ่มจากเทศกาลที่ทุกคนรู้จักดีที่สุดอย่างตรุษจีนหรือชุนเจีย ภาพในหัวเราก็คือสีแดง อั่งเปาการรวมญาติ แต่ดิฉันได้อ่านเจอมาว่าถ้าเราย้อนกลับไปสัก สามพันห้าร้อย ปีก่อน ในสมัยราชวงศ์ซางบรรยากาศนี่คนละเรื่องเลยเหรอคะ
คนละเรื่องเลยครับ ไม่ใช่เทศกาลแห่งความสุขเลย แต่เป็นพิธีกรรมที่เต็มไปด้วยความอืมเคร่งขรึม จริงจัง และอาจจะมีความกลัวปนอยู่ด้วยซ้ำ
ความกลัวเหรอคะ
ครับ เพราะมันคือช่วงเปลี่ยนผ่านที่โหดร้ายที่สุดของปี จากฤดูหนาวที่อดอยากไปสู่ฤดูใบไม้ผลิแห่งความหวัง ความรู้สึกหลักๆ คือการเซ่นไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษ เพื่อขอความคุ้มครอง ซึ่งความกลัวนี่แหละครับ ที่สะท้อนออกมาผ่านตำนานที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือเรื่องสัตว์ประหลาดที่ชื่อเหนียน
อ๋อ เจ้าตัวเหนียนที่จะออกมาอาละวาดตอนสิ้นปี แล้วก็กลัวสีแดงเสียงดัง ๆ เลยเป็นที่มาของการจุดประทัดแปะกระดาษแดงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่เรื่องที่พีคกว่านั้นคือความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำว่าเหนียนนี่แหละครับ
ยังไงเหรอคะ ดิฉันก็นึกว่าเหนียนแปลว่า ปีตรงๆมาตลอด
ถ้าดูตามตัวอักษรจีนโบราณในคัมภีร์ซัวหวนเจียจื้อนะครับ จะพบว่ารากศัพท์ดั้งเดิมของคำว่าเหนียนเนี่ยไม่ได้แปลว่าปี แต่หมายถึงความสุกงอมของธัญพืชครับ
อ้าวเหรอคะ
ดังนั้น สัตว์ประหลาดเหนียนมันอาจจะไม่ใช่สัตว์จริง ๆ แต่เป็นการเปรียบเปรยถึงความกลัวที่จับต้องไม่ได้ นั่นก็คือความอดอยากในฤดูหนาว
อ๋อ
การก้วนเหนียนหรือการข้ามปี จึงมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้น มันคือการประกาศชัยชนะว่าชุมชนของเรามีเสบียงพอที่จะรอดตายข้ามพ้นฤดูหนาวอันโหดร้ายไปได้อีกปีหนึ่งแล้ว
โอ้ พอฟังแบบนี้แล้วความหมายเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากการฉลองปีใหม่กลายเป็นการฉลองการรอดชีวิต แล้วมันเริ่มเปลี่ยนมาเป็นเทศกาลรื่นเริงแบบทุกวันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จุดเปลี่ยนสำคัญคือช่วงราชวงศ์ถังกับซ่งครับ สองยุคนี้เป็นยุคทองที่เศรษฐกิจรุ่งเรืองมาก ผู้คนเริ่มมีกินมีใช้มากขึ้น ตรุษจีนเลยค่อยๆ ลดความเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ลง และเพิ่มความเป็นการบันเทิงทางสังคมเข้าไปแทน
อืม
มีการริเริ่มส่งการ์ดอวยพรปีใหม่ที่เรียกว่าป้ายเหนียนเทียกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งคนที่เริ่มเทรนด์นี้คนแรกก็คือจักรพรรดิถังไท่จงเองเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ครับที่ทรงเขียนคำอวยพรลงบนใบไม้ทองคำมอบให้ขุนนาง จนชาวบ้านก็เอาอย่างบ้าง แต่ใช้กระดาษแทน
น่าสนใจมากค่ะ ที่ตรุษจีนเน้นการรวมตัวกันในบ้านกับครอบครัว แต่พอผ่านไปแค่ สิบห้า วัน ก็มีเทศกาลที่ดึงทุกคนออกมาเฉลิมฉลองข้างนอกกัน อย่างเทศกาลโคมไฟ หรือหยวนเซียว ในคืนวันเพ็ญแรกของปี มันเหมือนเป็นการขยายวงของความสุขจากครอบครัวออกไปสู่ชุมชนเลยนะคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ และเทศกาลหยุนเซียวก็มีความพิเศษตรงที่มันเหมือนเป็นเอ่อลูกผสมทางวัฒนธรรม คือมีที่มาจากสามแหล่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมารวมกัน
สามแหล่งเลยอะ
ครับ แหล่งแรกมาจากรัฐเลย คือในสมัยจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ มีการบูชาเทพเจ้าไท่อี่ ซึ่งเชื่อว่าเป็นเทพสูงสุด ในพิธีต้องจุดโคมไฟให้สว่างไสวตลอดคืน
แล้วอีกสองแหล่งล่ะคะ
ส่งให้จุดโคมไฟบูชาพระพุทธเจ้าในวังและวัดต่างๆ ส่วนแหล่งสุดท้ายนี่มาจากชาวบ้านแท้ๆเลย คือเป็นประเพณีดั้งเดิมที่จะถือโคมไฟเดินลงไปในนา เพื่อขับไล่แมลงศัตรูพืชในช่วงต้นฤดูเพาะปลูก
อ๋อ
สามความเชื่อนี้ก็ค่อยๆ หลอมรวมกันจนกลายเป็นเทศกาลโคมไฟที่สวยงามอย่างที่เราเห็น
แต่มันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องสวยงามอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนว่าโคมไฟก็เคยถูกใช้ในเรื่องที่จริงจังกว่านั้นด้วย
ใช่ครับ มีบันทึกว่าคนที่ประดิษฐ์โคมลอยที่เราปล่อยกันเนี่ย
ค่ะ
คือจูกัดเหลียงหรือขงเบ้งในยุคสามก๊ก แต่จุดประสงค์แรกเริ่มของท่านไม่ใช่เพื่ออธิษฐาน แต่เพื่อใช้เป็นสัญญาณทางทหาร
สัญญาณทางทหาร
ครับ ตอนที่กองทัพถูกล้อมแล้วต้องการขอกำลังเสริม นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของวิวัฒนาการในเทศกาลจีน คือหลายอย่างมักจะเริ่มจากฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริง อย่างการทหารหรือการเกษตร แล้วค่อยๆ ถูกพัฒนาความหมายให้กลายเป็นเรื่องเชิงสัญลักษณ์ อย่างความหวังหรือคำอธิษฐานในภายหลัง
พอพูดถึงเรื่องที่ต้องสู้รบกันแล้วก็นึกถึงอีกเทศกาลหนึ่งที่มีบรรยากาศต่างออกไปเลย คือเทศกาลชิงหมิง ที่เราไปไหว้บรรพบุรุษกัน เทศกาลนี้เบื้องหลังก็มีเรื่องราวดราม่าโศกนาฏกรรมซ่อนอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
โอ้โห เข้มข้นเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นต้นกำเนิดของเทศกาลหานสือ หรือเทศกาลกินอาหารเย็น
หานสือ
ครับ ซึ่งต่อมาถูกรวมเข้ากับชิงหมิง มันคือโศกนาฏกรรมของขุนนางผู้ภักดี นามว่าเจี้ยจือทุย ในยุคชุนชิว
ดิฉันเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง ที่ว่าเขายอมสละแม้กระทั่งร่างกายตัวเองเพื่อเจ้านาย
เรื่องมีอยู่ว่าเขาติดตามรับใช้เจ้าชายฉงเอ๋อที่ต้องลี้ภัยการเมืองนานถึง สิบเก้า ปี มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลำบากมาก จนไม่มีอะไรจะกิน เจี้ยจือทุยถึงกับยอมเฉือนเนื้อที่ขาของตัวเองไปต้มซุปถวาย
โห
เพื่อให้เจ้าชายประทังชีวิต แต่เรื่องมันเศร้าตรงที่ว่า พอเจ้าชายได้กลับไปครองราชย์เป็นจิ้นหวนกง ก็ดันลืมความดีความชอบของเขาไปซะสนิท
เอ้า
เจี้ยจือทุยเลยน้อยใจหนีไปอยู่กับม่าบนภูเขาเงียบๆ
แล้วฮ่องเต้ก็พยายามจะงอให้กลับมาแต่ไม่สำเร็จใช่ไหมคะ
เผาป่า โดยคิดง่ายๆว่าเจี้ยจือทุยทนร้อนไม่ไหวคงหนีออกมาเอง
แต่ว่า
แต่ผลปรากฏว่าเขากับแม่เลือกที่จะกอดคอกันยอมตายในกองไฟนั้น
โห น่าเศร้ามากเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้จักรพรรดิรู้สึกผิดอย่างมหาศาล เลยประกาศให้วันนั้นของทุกปีเป็นวันห้ามจุดไฟ และให้ทุกคนกินแต่อาหารที่เตรียมไว้ล่วงหน้า หรืออาหารเย็นเพื่อเป็นการรำลึก
เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมาก แต่เรื่องเล่านี้มันมีความหมายทางการเมืองซ่อนอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เรื่องนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือชั้นดี ในการปลูกฝังความจงรักภักดีในหมู่ขุนนางเลย ต่อมาในสมัยราชวงศ์ถัง รัฐก็เข้ามาจัดระเบียบให้เทศกาลชิงหมิงเป็นวันหยุดราชการอย่างเป็นทางการ เพื่อให้การไหว้บรรพบุรุษของประชาชนเป็นระบบระเบียบ ซึ่งก็เอ่อเท่ากับเป็นการควบคุมสังคมผ่านพิธีกรรมไปในตัวนั่นเอง
พอพูดถึงความจงรักภักดีต่อรัฐ มันก็อดเชื่อมโยงไปถึงอีกเรื่องราวหนึ่งไม่ได้เลยนะคะ คือเรื่องของกวีจุยเอลเยียน ในเทศกาลตวนอู่ หรือเทศกาลแข่งเรือมังกร แต่กรณีนี้ดูเหมือนจะเป็นความภักดีที่มาพร้อมกับการประท้วง
ใช่ครับ เป็นเรื่องราวของปัญญาชนผู้ยึดมั่นในอุดมการณ์ จุยเอลเยียน เป็นขุนนางรักชาติแห่งแคว้นฉู่ เขาพยายามเตือนกษัตริย์เรื่องภัยคุกคามจากแคว้นฉิน แต่ไม่มีใครฟัง แถมยังถูกใส่ร้ายจนโดนเนรเทศ
อืม
สุดท้าย พอแคว้นฉู่ล่มสลายจริง ๆ เขาก็เสียใจมากจนตัดสินใจกระโดดแม่น้ำมี่หลัวฆ่าตัวตายเพื่อประท้วงความล้มเหลวของรัฐ
แล้วการแข่งเรือมังกรกับการกินบ้าจ่างก็มาจากเหตุการณ์นี้ ชาวบ้านที่รักเขาพยายามพายเรือตามหาร่าง เลยกลายเป็นการแข่งเรือ แล้วก็โยนบ้าจ่างลงน้ำไปให้ปลากินแทนที่จะกินร่างของเขา แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ถ้าเรามองในมุมสังคมศาสตร์ การแข่งเรือมังกรมันมีฟังก์ชันที่ลึกซึ้งกว่าแค่การรำลึกนะครับ
ยังไงคะ
มันทำหน้าที่เป็นเหมือนวาล์วระบายความดันทางสังคม คือการให้หมู่บ้านต่างๆ มาแข่งขันกัน มันช่วยลดความขัดแย้ง สร้างความร่วมมือ และหลอมรวมชุมชนให้เป็นปึกแผ่นได้เป็นอย่างดีเลย
มาถึงเทศกาลที่ภาพจำคือความสวยงาม อบอุ่นอย่างเทศกาลไหว้พระจันทร์ ในคืนวันที่ สิบห้า เดือน แปด ทุกคนจะนึกถึงตำนานความรักของฉางเอ๋อกับโฮอี้ การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันของครอบครัว แต่ใครจะไปคิดว่าเบื้องหลังความสวยงามนี้ มันมีเรื่องราวที่เหมือนหนังสายลับซ่อนอยู่ และมันเปลี่ยนความหมายของขนมไหว้พระจันทร์ไปตลอดกาลเลย
ใช่ครับ เรากำลังจะพูดถึงการปฏิวัติขนมไหว้พระจันทร์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์หยวน ตอนนั้นชาวจีนฮั่นถูกปกครองโดยชาวมองโกอย่างกดขี่ข่มเหงมาก การรวมตัวกันเป็นสิ่งต้องห้าม การจะวางแผนลุกฮือจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลย
แล้วขนมไหว้พระจันทร์เข้ามาเป็นพระเอกได้ยังไงคะเนี่ย
นี่คือความอัจฉริยะของผู้นำการปฏิวัติครับ จูหยวนจางที่ต่อมาเป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิง กับที่ปรึกษาของเขาหลิวป่อเวินวางแผนซ่อนกระดาษที่เขียนข้อความลับว่าฆ่าพวกมองโกในคืนวันที่ สิบห้า เดือน แปด ไว้ในไส้ขนมไหว้พระจันทร์
เดี๋ยวนะคะ นี่เรื่องจริงเหรอคะ เขาใช้ขนมไหว้พระจันทร์ในการส่งสารลับเพื่อก่อการปฏิวัติเนี่ยนะ สุดยอดเลย
เป็นการใช้ประเพณีมาบังหน้าที่ที่แยบยลที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยครับ พอถึงคืนวันไหว้พระจันทร์ ชาวจีนทั่วทุกสารทิศที่ได้รับขนม ก็ผ่าดูแล้วเจอข้อความตรงกันทำให้การลุกฮือเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในคืนเดียว จนสามารถขับไล่ชาวมองโกออกไปได้สำเร็จ
โห
เหตุการณ์นี้เปลี่ยนสถานะของขนมไหว้พระจันทร์ไปเลย จากเดิมที่เป็นแค่เครื่องเซ่นไหว้ กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพและการรวมชาติที่ทรงพลังมาก ๆ
จากเรื่องร้อนๆมาถึงเทศกาลที่ค่อนข้างสงบกันบ้างค่ะ คือเทศกาลตงจื้อหรือวันหมายัน เป็นวันที่กลางคืนยาวนานที่สุดของปี ซึ่งในทางปรัชญาจีนแล้ว มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะหลังจากวันนี้ไปพลังหยางหรือพลังแห่งแสงสว่างจะค่อยๆ กลับคืนมา
จุดเด่นที่สุดของเทศกาลนี้คือความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากระหว่างอาหารกับการแพทย์ โดยเฉพาะธรรมเนียมการกินเจียวจื้อหรือเกี๊ยวทางภาคเหนือของจีน
โอเกียว
ซึ่งที่มานี่น่าทึ่งมากครับ
เป็นยังไงเหรอคะ
ต้องย้อนไปถึงหมอหลวงชื่อดังจางจงจิงครับ ในฤดูหนาวปีหนึ่ง ท่านเห็นชาวบ้านจำนวนมากป่วยเป็นโรคหูอักเสบ เพราะโดนความหนาวกัดจนเป็นแผล
อืม
ด้วยความสงสารท่านเลยคิดสูตรยาขึ้นมา โดยเอาสมุนไพรที่ให้ความร้อนมาสับรวมกับเนื้อแกะ แล้วก็เอาแป้งมาห่อทำเป็นรูปทรงคล้ายๆ กับใบหูของคนเรา
ไม่มีทางหมายความว่า รูปทรงของเกี๊ยวที่เหมือนหูนี่คือตั้งใจทำเพื่อสื่อถึงการรักษาหูโดยตรงเลยเหรอคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ตั้งใจทำเลยครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของแนวคิดอาหารคือยาของจีนเลย การกินเกี๊ยวในวันตงจื้อจึงไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลอง แต่เป็นการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมรับมือกับความหนาวที่โหดร้ายที่สุดของปี
โห พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว มันเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเทศกาลจีนไปเลยนะคะ จากเดิมที่เห็นเป็นแค่วันหยุด หรือประเพณีเก่าๆ ตอนนี้มันเห็นชัดเลยว่า จริง ๆ แล้วเทศกาลพวกนี้ไม่ใช่ของที่หยุดนิ่ง แต่เป็นเหมือนเครื่องมือทางสังคม ที่ปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เพื่อตอบสนองความต้องการของคนในยุคนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตร การเมือง หรือแม้แต่สาธารณสุข
ถูกต้องเลยครับ เราจะเห็นวิวัฒนาการที่ชัดเจน จากยุคแรกที่เน้นความสัมพันธ์แนวดิ่งระหว่าง มนุษย์กับเทพเจ้า คือการเซ่นไหว้เพื่อความอยู่รอด มาสู่ยุคหลังที่เน้นความสัมพันธ์แนวราบระหว่างมนุษย์กับมนุษย์มากขึ้น
อืม
เช่นการรวมญาติ การสร้างความสามัคคีในชุมชน และถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปสู่ยุคดิจิทัลแล้ว แก่นของเทศกาลเหล่านี้อย่างความกตัญญู ความสามัคคี หรือการเคารพธรรมชาติ ก็ยังคงเป็นเหมือน ดี เอ็น เอ ทางวัฒนธรรม ที่เชื่อมโยงชาวจีนทั่วโลกไว้ด้วยกัน
การสนทนาทั้งหมดนี้ทำให้ดิฉันเกิดคำถามขึ้นมาในใจเลยค่ะ เราได้เห็นกันแล้วว่า เทศกาลพวกนี้ปรับตัวจากสังคมเกษตรกรรม มาสู่ยุคจักรวรรดิได้อย่างน่าทึ่งคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้ววิวัฒนาการขั้นต่อไปของเทศกาลเหล่านี้ในยุคดิจิทัล และโลกาภิวัตน์จะเป็นอย่างไร คุณค่าหลักอย่างการรวมญาติ การแสดงความเคารพ จะหารูปแบบใหม่ๆ ผ่านเทคโนโลยีได้ไหม แล้วในกระบวนการนั้นเราอาจจะต้องสูญเสียอะไรไป หรืออาจจะได้รับอะไรใหม่ ๆ มาเป็นการแลกเปลี่ยนคะ